ทุกๆคนครับ มาพ้อเพิ่น เพิ่น เขาก็ใส่คุมไผคุมมันเนาะน้ำ
เจอตอนผู้สาวลงเด้เนาะ ไม่
<laughs> อาบน้ำเพื่อนว่าขนาด ไปทุกๆคนครับผมกะเห็นอย่างหนึ่งครับทุกคนครับที่ผมสิพาเบิ่งครับทุกคนครับสิ่งบ่แม่นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าครับทุกคนครับ มันเป็นสิ่งที่ นี่ครับทุกคนครับสวยงามมากเลยครับสวยงามมากๆครับทุกคนครับพื้นที่บริเวณตรงนี้ก็จะเป็น หุบเป็นเนินลงไปครับเป็นอย่างเป็นตะเบิงแห้งครับทุกคนครับแล้วก็มีหลังคาแป้นครับหลังคาแป้นเบิ่งที่ละครับโอ้สุดยอดสวยงามเลยแล้วก็เป็นเฮือนครัวมีจานดาวเทียมพร้อมแล้วก็พุ่นครับทุกคนครับไปสายนั่นไปสายนั่น หาบเมื่อบ่ <laughs> ฮอดแล้วบ่ สัมภาษณ์อยู่พุ่นบ่เพิ่นบอกว่าสัมภาษณ์พุ่นบ่ เดี๋ยวแป๊บนึง ห้วย สิล่ำไม่รีบ่เดี๋ยวนี้ ห้วยคักก็แล้วไปเลยแล้วคันล่ำไปฟัง โอ้ทุกคนครับพุ่น หาบน้ำขึ้นเฮือนครับมันค่ำแม่มาเท่าเอ้ย ไปเดี๋ยวไปจักหน่อยก่อนสั่นเพิ่นห้องเพิ่นเอิ้นให้ไปล่ำบ้านโพนสีขับเมืองยมราชแขวงคำม่วนสปป.ลาวใส่หมอลำเก่า คนใดหมอลำเก่า
นี่
โอ้ละเนาะเบิ่งดู
ท่านแต่เฮือนลาวก็เฮ็ดเฮือน
พูดเนียนนี่นาย
เฮือนอยู่พุ่น
ท่านได้ท่านเฮือนน้อย
โอ
น้อย
้
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวอีก
อยู่ผู้เดียว้
โอ
ผัวตายตั้งแต่ก็เลิกแล้ว
บ่ลูกเต้าเด้
ฮะ
เต้าก็
ลูกเต้าเด้าได้เด้สะ
ลูกเต้ากับ
ลูกผู้เดียวบ่ทันบ่มีเมีย
ผู้เดียวแหละ
บ่โอ้ลูกเดียวพาไม่เมียอีกโอ้เฮือนเพิ่นนู่นครับทุกคนครับก็เป็นสังกะสีเก่าๆแล้วก็กระแตไม้ไผ่ครับแล้วก็
ไผก็บ่มี
เหล้า ก็
ไฟก็บ่มี
เป็นไม้ไผ่คือกันครับทุกคนครับข้างนึงก็เป็นไม้แต่ว่าก็ยังมีสังกะสีแล้ว
นั่นเป็นคนที่ได้จะเห็นนี่
เห็นซ้ำนี้ก็เห็นแล้วล่ะ
ไฟก็บ่มี
<laughs> บ่มีไฟบ่นั่น
บ่แลบ่มีเห็นแน่
ห่วย ป้าอยู่ผู้เดียว
น่าจะเฮ็ดก็บ่มีลาวเนี่ยเออ
บ่ พี่น้องปันให้กินจะได้กินติห่านี่
แม่นนะ
น้อยช่องช้ำให้บริทึกทางรถช้ำแล้วบริเฮ็ดเรา
อ๋อ บ่ ถือทางรถจ้อยใส่ว่าหมอลำเก่าลำให้ฟังเบิ่งจักก่อน
สุไฟเอิ้นน่ะ
ผมบ่ได้ลำแล้ว
เห็นบ่ค่อยเอิ้นให้
ฮะ
เว้าน้ำลาวนี่ว่าให้เอาช่างซีมาช่วยแล้วแน่มี
อ๋อถ้ามีผู้ใดอยากมาซอยเรือนั่นบ่โอ้ยโอเคโอเคแล้วสิบอกให้ทุกๆคนครับ
แม่นนะ
ยามบุง
กะ ชื่อไม่ใช่หยังเกาะ
ไม่ใช่
นางโม
ฮะ
ไม่ใช่มอง
ไม่ใช่โมง
แม่นนะ
ไม่ใช่โมงบ้านโพนศรีเมืองยมราชแขวงคำม่วนสป.ลาวครับอยู่ผู้เดียวครับ
บ่ดังเฮ็ดอะไรคือเราบ่มีบ่แม่นว่าแล้วคือแตะค่อยก็บ่ว่าดอกบ่มีก็พออยู่พอกิน
เฮือนกับมุงใบไม้มุงหญ้า แล้วก็มุงสังกะสีสอดๆครับไร่นาตะกร้าก็บ่มีแล้วก็ลูกกับลูก ผู้เดียว ผัวก็ตายแต่โดนแล้ว เขาสิกินก็บ่มีพี่น้องได้เบี่ยงได้เบิ่งเอาครับทุกคนครับผู้ใดอยากซอยเหลือก็
กินน้ำบ้านน้ำเมืองของมือ
ติดต่อมาได้ครับทุกคนครับคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวผมก็จังสิได้แวะได้มาหาเบิ่งอีกรอบนึงเนาะ
ไข่ต้นก็ให้กิน
แม่นนะ
เจ้า
พี่น้องให้จังได้กิน
กินน้ำลูกน้ำหลาน
ไปเด้อบัดนี้เด้อ
กับ
ไปโชคดีขอบมกขอบใจ
โชคดีคนบ้านไกลเรา
โอ้แล้วคนบ้านไกลมาเอาผัวอยู่พี่ ผัดมาดู
พุ่นบ้านแม่
บ้านใด
บ้านทงเมืองหลวง
โอ
เออ้
ทงเมืองหลวงบ้านเมืองหลวง <coughs> นี่ได้รุ่นนี้เนาะงุ่มมาเลยเนาะ
โอ้โทษเขากินยังฮะ
โอ้กินส้มแล้วนะ
ซื้อเครื่องแน่เอาบ่ขายเครื่องวะ
<laughs> มาขายเครื่อง แต่ยังกินแต่ยังกินเอาคุณเป็นตาแซ่บแท้ เท่าไหร่นี่ เอาละพันเนาะ มีอีกอยู่วะ ถ้วยใหญ่ๆกว่านี้มีวะ โอ้มีแต่ถ้วยน้อยไปเลย
สาวคนสีอันลา
สาวพลสี
อ่ะล้มในเขาบ่าว
เบิดบ้านนี่มีอยู่สองคนนี่แหละเห็นสองคนนี่แหละเนาะ
บ่ได้เฮียนบ่ทางเฮียนละ
เอาไปหาเงินหมด
ก็ไปหาเงินเบิด ห้วยสองคนนี่คือบ่ไปวะ
อยู่ป่องพูนบ่
โอ้ยเข้าไปเซ็งแล้ว
ไอ้ฮิปขอสปอนเซอร์นะวะ
เอาสปอนเซอร์
นะ ไปเบิ่งพุ่นก่อนนะวะ กินหยังกินส้มบ่หรือกินข้าว
มา
กินข้าวกินตะเว้นแท้
กินห่วมเดียว
โอ้
ตามยากกันแล้ว
อิหยังอ่ะ เนื้อ
เลือดเลือด
อ่ะโอ้ยตกพูดมาหันนี่ตัวนี่แม่นบ่ ตกพูดมาหันนี่
เออ
พูดละแสนหัน
เออแต่หันเลย
เอ้ยทุกๆคนครับ มาพ้อเพิ่น เพิ่นท่วงครับว่าแต่ก่อนได้มาถ่ายเพิ่นแล้วบ่ลงคลิปให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นว่า
<laughs>
<laughs> มื้อนี้ก็เลยมาถ่ายอีก <laughs> เอาคักๆสัมภาษณ์คักๆแล้วบัดนี้อันนี้ลงแท้ให้เบิ่งแท้บัดนี้
หันมาลง
ตอนนั้นมันมีเพลงแล้วบ่ได้ลงให้เบิ่ง
เพลงพอนะ
แม่น
แต่เพลงชุดนี้ชุดหน้าแม่ให้อีก
บ่ให้ส่วนนี้ให้ลงแท้ ส่วนนี้ได้เป็นนางเอกเบิดคู่คนตัวนี้นั่งอยู่นี่ <laughs>
กันละเจ้าวันใด โบยเป็นนางเอกคอยเป็นตะกงเอา
อากาศดีๆตอนแรกครับลมเย็นๆนั่งกินข้าวซุ่มแซวครับ
บาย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 
บ่บายได้มันค่ำแล้ว
<laughs>
<laughs>
จาง
คักแล้วบัดนี้ลงให้เห็นเบิดแล้วบัดนี้ เห็นเบิดลูกเบิดเต้า
เออ
เห็นมั้ย
เว้นแต่พัว
บอกว่าผัวไปเสืองซะก่อนเอาไปเสืองซะก่อน เออ มันจะแสบกระดอกปวดปัวปัวจำเราจำอีกจนถั่วจีแตก <laughs> จนถั่วจีแตกใส่อ่ำคำใหญ่ๆบังดู
เอาเม็ดก็ว่าเฮ็ดทำยังไงให้เบิ่งก่อน
อีดาดิ
เป็นเมียงอะไรเหรอเป็นเมียงอะไรนู่นเหรอ
เอ้ยเจ้าแบ่งช็อกโกแลตเลยนะบ่นะ
ใส่เบิ่งดูอันจำบังหันได้ไหม ยัดใส่ปากเบิ่งดู
เฮาแลอายเขาแล
ได้เขาเร็ว
อะลูก
ถ่วงหน่อยเดียวก็อายเว้ย
อายเขาเจ้าแล
เนี่ยกินกับอายเลยนะ
ทีแรกเขาหัวเขาเห็นแหละ
มากินมากินเดี๋ยวเอาผู้ละอ่านเด้อเอายัง
ใช่พวกก็เพลงปวด
เอากระเล่ม
เออ กระแลมบ่เอาเลยเอาเลยผู้ละอ่านเลย
ก็เล่นมาดิ
เออ
จะก้นเฮาหันเว้ย
นับเด้อนับเด้อ
1 2 3 4 5
คำอยู่หนีแล้ว
6 7 8 9 10
บ่ได้โทษแล้วนะยังผม
11 12 คนเด้อ
คำพูดก็อาจจะแป๊บเดียวผ่านๆเอาได้ไม่ได้
เอากว่าเนาะยายเออ
บ่ได้
ทำอะไรวะ
นะ
หัน
ก็ถือว่า เลี้ยงนางเอก
ขอบใจ
<laughs> เลี้ยงนางเอกแบ่งกันเด้อบัดนี้เด้อ เออเอาจะเลือกเอาเอา
ขอบใจลูกเอ้ยให้โชคให้มาเด้อ
วันนั้นยังอายอยู่นะเพิ่นน่ะเมื่อไปเซ็งกินก็นอนอยู่เฮือนนะแต่ครูจ้อย
โอ้
เออ
ได้
บ่
เอ้น้องสาวเจ้าของอ่ะ
ยิ้มมึงดู
นอนอยู่ไส
นอนนั่นนะครูแต่สมัย
ห่วยห่วยห่วย
ครูจ้อยนั่นแหละ
โอ้ บ่
เฮือนนั่นน่ะ
หูจักแล้วนะหูจักก็ได้
เข้าหาเนาะ โอเค ขอบใจ
ขอบใจเด้อ
เอ้ยซื้อหยังเจ้าซื้อหยัง ซื้อด่วน น้องด่วนเนาะบ้านโพนสีครับทุกคนครับกลางบ้านครับขายเครื่อง ใช่ล่ะแซ่บบ่แซ่บมาหลังแรกก็เจอเลย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย
โอ้พุ่นน่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
ครับทุกคน
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
โมบะ อาบน้ำพอดีเลย บรรยากาศยามมื้อแลงครับทุกคนครับบรรยากาศดีดี บ้านทำควาย
โอ้เขาจะตักน้ำตัวนี้เนาะ ถ้าไปเฮือนลุงเล่ทางใดวะ
เลี้ยวขวา
เนาะ
เด้เพื่อนเรา เลี้ยวขวาแล้วเบียดซ้ายหน่อยนึง จำได้บ่ ฮัดอีละ สบายดี สาวน้อย
เนาะสานไว้เด้ซะ
<laughs> สบายดี
เขาได้ตัดแล้ว
ท่านได้สารอยู่ เฮ็ดเราไปสั่ง
ยังทาตีนไว้อยู่นี่เสื้อตัวมันแล้วนะ บ่มี
โอ้ถากตีนติบเข้า
อันนี้ จะหาศาสตร์นี่
เอกสาร
หากศาสตร์นี่แหละ
ท่านได้แล้วจ้อย
ยังเลย ใช้ของเจ้าใช้แต่ของช่างปอกหลายใช้เบิ่งของเจ้าซะก่อน
ไปพี่สังไม่
ไอ้ข้าวอื้อ
ตามบักอึบ่โอ้ปลูกบักอึ เฮ็ดข้างบักอึครับทุกคนครับเอาไม้ไปเฮ็ดข้างบักอึเพิ่นว่า อยู่ไสข้างบักอึ ปลูกละ
โอ้ทันเอ็ดเอาเพื่อเว้ย
ปลูก โอ้เอาเมื่อไว้ซื้อบ่ทันได้เฮ็ดปลูกหลายบ่
หมอเอ้ย
โอ้ พอได้กินเนาะ ข้างเฮือนพอได้กิน
โทรมาก็แม่ยังมา
เมื่อใดลงยมราชอย่าลืมเอาไปให้เฮาเลย สองหน่วย
บัดไปบ่ซ้อน
โอ้ ทีมงานนั่น
คือบ่ซิ่งรถ <laughs> โอ้หลายเนาะ
สบายดีสบายดี
สบายดี โอ้ยหนทางครับทุกคนครับออกจากบ้านปอมคูนครับทุกคนครับแต่อยากลำบากจักหน่อยครับ ทางเขาหลีกขี้ตมครับทุกคนครับเพราะว่าทางหลักกันเป็นมันมีขี้ตมอ่ะนะรถแล่นหลายมันขี้ตมมันหลายนะครับทุกคนครับเขาก็หลีกเข้าป่าเข้าดงครับทุกคนครับตอนนี้ก็มาสอดทงไห้ทงหน้าแล้ว ก็สิเข้าบ้าน เวียงหลวงครับทุกคนบัดนี้ ใช่ อึ๊บ เอ้ย ขออนุญาตเด้อบัดนี้
ได้บ่นะ
เอาพ่อคนสอนได้บ่
ได้อย่างนี้
บ่ได้อยู่ โอ้พอดีเลยมันหอมพอดีเลยตัวนี้ ใส่ได้เจ้าได้หยังนำเขา
ได้มีหยัง
ได้หวี <laughs> โอ้
ได้บ่เครียดนะ
หลายบ่อีหล่ะหวกบ่หรือยัง ใส่โอ้หวกอุ้ย มกพอดีเลยกินแรงพอดีเลย ครับ นี่ครับแนวสอนเพิ่นก็สิเอาไม้ไผ่ครับไม้ไผ่มาสานแล้วก็เฮ็ดคือกระด้งนี่เนาะ ห้องกระด้งคือเดียวอยู่บ่แถวนี้ อันนี้เขาห้องหยัง
เรื่องเครื่อง
ดงเคิงบ่ตัวนี้
เลย
ห้องดงเคิงเนาะ
มาเฮ็ดอันนี้บ่
โอ้แบบหลาย โอ้จับเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลย บ่ต้องอันนั้นอายเด้
ไปบ่ได้แล้วไปขายแล้วเลย ปีนี้ก็มาเล่นสบายเลยไปได้ มาเสียน่าจะออกมา มาได้ให้สิบข้างก็คือเสีย
อ๋อตัวนี้หลาย
นอนหน้าบ่
เลย
หึ นอนหน้าบ่บ่ได้เมื่อติ
บ่
โอ้
คุณว่าเถียง
เสียหญ้ามันนะ
โอ้เสียหยามัน
เถียงอยู่คุณว่าเถียงนะ
นอนกับลูกกับแฟนบ่
อืม
เออบ่ได้เมื่อเลย
บ่
พอดีได้กินแรงเนาะ นี่นะครับอยู่กับธรรมศาสตร์ครับหน่อไม้เด้ซะบ่ออกบ่
ออกอะไร ออกหลายอยู่เด้
บ่พอได้กินเนาะ
อืม
หมดล่ะ พอได้มก มื้อหน้ามาเอาอีกล่ะ
มันหมดแล้ว
อายุเท่าไหร่เจ้าฮะ
23
โอ้ใหญ่เหลือตัวนี้ นึกว่า10กว่าปี
ยะ
ป๊าด หน้าตาคือเด็กน้อยแท้ <laughs> เนาะ23ว่าซั่นป๊าด <laughs> ลูกจักคนล่ะ
ยังบ่ทันมีจักคน
ทันมีบ่ อ๋ออยู่แต่กับแฟนสองคนเอาให้เอาหุ่น เอาหญ้ามัน
ยามันเสียยามัน
ว้าแต่ว่าแต่10กว่าปีว่าแต่18 19ประมาณนั้น เออเจ้า3แล้ว เป็นผู้ใหญ่แล้วเว้ยไปบัดนี้ ไปครับทุกคนครับ adventure ขนาดเลยรถคันนี้ นี่นะครับ มีชัยเศร้ารถจักรครับทุกคนครับรถคู่ใจผมเวฟนะครับทุกคนผมสิมักขนาดเลยสีนี่เวฟคันนี้ครับเอ้ยเวฟรุ่นนี้ครับทุกคนครับเวฟ100ครับร้านมีไส้เศร้ารถจักรเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปลาวครับ adventure ไปได้ทุกทีบ่มีพังครับ น้ำมันก็บ่มีเบิดครับขอแต่เติม <laughs> ไปครับทุกคนครับบัดนี้ก็เดินทางกันต่อครับนั่นแหละครับเป็นบรรยากาศเป็นสีสันของบ้านปอมคูนครับทุกคนครับก็เขามาเบิ่งกับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับทุกคนครับจะเบิ่งคลิปต่อไปครับมืดแล้วบัดนี้ <laughs> ไปขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ